เมื่อก่อนเนี่ยจนกระทั่งผมเป็นริดสีดวงนะ
ครับอ๋อเมื่อก่อนเป็นริดสีดวงทวารด้วย
ริดสีดวงทวาร อ่าตอนนั้นอ่ะแล้วพอมาทานนี่มันหายไปเฉยๆ
ครับ อ๋อทานอยู่ทาน
เบ็ด
เค เอส เคอร่าไมโนซา
ครับ
สามตัวนี้ทานต่อเนื่องนานไหมครับที่ว่าริดสีดวง
ถ้า ไม่ไม่นานไม่นานส่วนมากแต่ถ้าถ้าจะทานก็ระหว่างเคอร่ากับไมโนซ่านี่จะตลอดแต่เค
ครับ
เอส นี่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าเอ๊ะอยู่ๆมันเหลวมากแล้วก็มันจะอั้นไม่อยู่
ครับ
อาจารย์อธิบายไว้ในหนังสือ
ครับ
ว่ามันสามารถช่วยให้ที่มันอยู่ในลำไส้อะ
อ๋ออ่าอ่า
มันไม่ได้ทำลายตัวดี
ครับ
มันช่วย
ใช่
เอาตัวร้ายออกไป
ครับ
ก็เนี่ยผมพอผมทำผมเห็นว่าเอ้ย ไอ้เจ้า เค เอส นี่มันช่วยในการขับถ่ายแต่นี้เราก็ดูถ้าเราถ่ายปกติดีแล้วแล้วก็ถ่ายนุ่มดีแล้วใช้เคอร่ากับไมโนซ่า
ครับ
เค เอส ผมก็เบาเอาไว้ใช้เมื่อเวลาจำเป็นจริงๆ
ครับ
ตอนนี้ถ่ายทุกวันพอเช้าขึ้นมาก็ถ่ายทุกวันแล้วก็ถ่ายนุ่มถ่ายไม่แข็งแล้วแล้วริดสีดวงที่เป็นตั้งสามสี่หัวที่ที่ก้นเนี่ยเพราะผมอายหมอหมอไปพับเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีนะล้วงเข้าไปในทวาร
อืม อืม
นั่นแหละแล้วก็เขาไปดูไอ้ต่อมลูกหมากด้วยไง
ครับ อ๋อ
ผมก็ไม่เอาตะพืชแต่ของท่านนี่ผมกำลังดูอยากจะจะบอกกับท่านว่าผมซื้อไปตั้งสิบกระปุกมั้งแต่รู้สึกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนหรือว่าขึ้นอยู่อายุเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่ง
อืม ครับ
จะให้มันดีตลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันต่างกับเคอร่า
ครับ
โอ้เคอร่านี่สุดยอด
อืม
สุดยอดเลย
แล้วริดสีดวงนี่ทานยาอยู่นานไหมครับถึงหายไปครับ
อ่าก็เอ่อก็ปรากฏว่าติดต่อกันสักพักใหญ่ได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งปีอ่ะ
ครึ่งปีอ่า
ตอนอ่าประมาณนั้นอ่ะแล้วหลังจากนั้นเฮ้ยมันไม่มี
ครับ คือมันหายไปหมดทั้งสามหัว
มันหายไปเลยแล้วก็มันเหมือนก็เป็นข้างๆก็เป็นเนื้อเหี่ยวๆแล้วผมก็มานั่งฟังจากจากหมอวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันนะ
อ่า อ่า
เขาก็จะบอกใช่อันนี้มันเหมือนกับเส้นเลือดโป่งอ่ะ
อ่า
อ่าเมื่อเมื่อตรงนั้นมันไม่มีติ่งแล้วไม่อะไรเงี้ยโอเคมันก็เป็นหย่อนยานไปอย่างนั้นก็
อ่า อ่า อ่า
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ไม่มีแล้ว
ก็คือหายไปเลย
หายไปเลยแล้ว
ทุกวันนี้ถ่ายอะไรก็ไม่มีเจ็บไม่มีอะไร
ไม่มีแล้วผมก็ไปให้ลูกพี่ลูกน้องกันผู้หญิงเขาเป็นเอาไปกินเลยเสร็จแล้วเมื่อสักพักสักสามเดือนสี่เดือนเออพี่ทินมันดีนะถามมันดีไงที่มันเป็นตุ่มๆมาสามสี่หัวแล้วหนูถ่ายมันจะเป็นเลือดมันหายไปแล้วพี่ทินบอกเออแต่เองต้องกินตลอดไปก่อนนะ
ครับ อืม
ให้หายดีแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็หลานอีกคนเป็นครูเหมือนกันเป็นแล้วตอนนี้บอกไปไงหลานถ้าไม่นานก็มาเอาเพราะว่าน้าต้องไปที่คลินิกสห
อืม
ของ Doctorpatr ตลอดมีอะไรเดี๋ยวน้าซื้อมาฝากให้
อืม
หายแล้วนะ เองยังต้องพยายามกินแต่ไอตัวเคอร่าต้องติดบ้านไว้
อืม
ใครเป็นเองก็ อุทิศให้เขาไปให้ดึงไปให้แผงได้ให้ให้กินเดี๋ยวนั้นให้กินเดี๋ยวนั้นเรากินให้เขาดูก็ได้น้าถามอาจารย์
อืม
Doctorpatr แล้วไม่มีอันตราย